จ้า มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดแนวอยากแนวกินอีกแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดแกงจืดจ้า อันนี้ก็สิเป็นกระดูกไก่จ้า กระดูกไก่นี่เฮาก็ได้มาจากกระดูกที่เฮาเลาะเฮ็ดไก่เทริยากิหั้นล่ะจ้า มันเหลือก็เลยเอามาต้มเป็นน้ำซุปเนาะ ให้มันนัวๆ เสร็จแล้วเฮาก็ไปเอาแครอทมาหั่นจ้า หั่นแล้วเฮาก็เอาลงไปในน้ำซุปก่อน เพราะว่าแครอทมันสิสุกยากจักหน่อย เอาให้มันเปื่อยๆ เนาะ จากนั้นเฮาก็มาหั่นเห็ดหูหนูจ้า หั่นเห็ดหูหนูเสร็จแล้ว เฮาก็มาหั่นผักกาดขาว มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดแกงจืดซดน้ำร้อนๆ พอหั่นผักกาดขาวแล้วแล้ว เฮาก็สิมาหั่นต้นขึ้นฉ่ายจ้า นี่ ใส่ขึ้นฉ่ายก็หอมหอมเด้จ้า ผู้ใดมีขึ้นฉ่ายก็ใส่ ผู้ใดมีผักชีจีนก็ใส่ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีผักชีจีนก็เลยใส่เป็นขึ้นฉ่ายแทนจ้า แล้วเฮาก็มาหั่นเต้าหู้จ้า เต้าหู้ของเฮาใส่หลอดหนึ่งจ้ามื้อนี้ แล้วเฮาก็เอาหมูสับเอามาหมักจ้า หมักใส่ซอส ใส่พริกไทยจ้า แล้วเฮาก็คนๆๆ หมูสับจ้า ให้มันเข้าเนื้อเนาะ ให้มันเข้ากัน มันสิได้แซ่บๆ นัวๆ บัดนี้พอหม้อเดือดแล้ว เฮาก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า ใส่ผักลงไป เสร็จแล้วเฮาก็ใส่เครื่องปรุงจ้า รสดี ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งจ้า นิดเดียว แล้วเฮาก็ใส่ซอสจ้า ใส่เกลือจักหน่อย จากนั้นเฮาก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปจ้า คนๆๆ ให้เข้ากันจ้า พอหม้อเดือดหม้อฟดแล้ว เฮาก็ใส่หมูสับจ้า หมูสับนี่เฮาก็ตักตักตักจ้า ใส่ช้อนตัก มื้อนี้บ่ได้ปั้นเนาะ ก็เลยเอาช้อนตักตักเอาไป เอาเป็นกลมๆ จ้า มื้อนี้บ่ได้ปั้นเอา <laughs> เฮาก็ตักตักลงไปจ้า โอ้ย หม้อฟด หอมหอมจ้า ฟดอัวๆๆๆ อยู่ แล้วเฮาก็คนจ้า นี่ เป็นได เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บจ้า ตบท้ายด้วยใส่สาหร่ายจ้า เฮาก็ใส่สาหร่ายลงไป มื้อนี้บ่ได้ใส่วุ้นเส้นจ้า มื้อนี้เฮ็ดแกงจืดบ่ได้ใส่วุ้นเส้น แกงจืดหมูสับจ้า เพราะว่าบ่มีวุ้นเส้น <laughs> บ่ได้ไปซื้อจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าหู้จ้า ใส่เต้าหู้แล้ว เราก็จะตบท้ายด้วยใส่ขึ้นฉ่ายลงไปจ้า ให้มันหอมๆ เนาะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บจ้า กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ หน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ฟดอัวๆ มาเด้อ